มาทุกคน วันนี้แม่จ๋าพามาดูสวนที่ถูกลืมกัน <laughs> สวนที่ถูกลืม โอ้โห อะไรกันนี่ สวนที่ถูกลืมจ้า ผักสลัดของเรานะคะ แก่ไปหมดแล้วนะคะ ลืมปล่อยทิ้งเลยนะคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ผักชีลาวทุกคน แก่กินไม่ทัน ปล่อยทิ้ง <laughs> ปล่อยแก่เลย ปล่อยแก่เลย กินไม่ทัน นี่คืออะไร นี่คือ ทุกคน นี่คือผักชีนะคะ ผักชีไทยเรานี่แหละนะคะ ผักชีไทย ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูสูงเท่าไหน นี่ สูงถึงนี่เลยนะ นี่นะ ดู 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 เทียบความสูง ผักชีไทยค่ะทุกคน กินไม่ทัน ปล่อยทิ้งนะคะ ปล่อยทิ้งคือกินไม่ทัน ก็คือปล่อยเขาโตของเขาไปตามธรรมชาติ แต่แม่จ๋ากินไม่ทันเนาะ นี่ เนี่ย แต่ก็ยังแอบมาเล็มใบอย่างเงี้ย ใบต่ำๆของเขาอยู่นะ ดู ใครเคย เราไปซื้อผักชีที่ตลาดแล้ว มันก็จะต้นประมาณคืบ หรือเลยคืบมาหน่อยใช่ไหม นี่ต้นผักชีนะคะ ต้นผักชีดีสูงถึงหน้าอกเลย กินไม่ทันค่ะทุกคน ที่เห็นดอกขาวๆนี่คือผักชีล้วนๆ นี่คือแรดีชค่ะ แปลงนี้ ส่วนอันนี้คือแรดีช แรดีชก็สูงเหมือนกัน อันนี้แม่จ๋าล้มเขาลงให้มันเป็น ให้มันนั่นเฉยๆ สูงพอๆกันกับผักชีนะคะ แรดิชกินไม่ทันเหมือนกัน ดู จะให้ดู เนี่ย หัวข้างล่าง คือตอนนี้กินไม่ไหวแล้วแหละ <laughs> มันกินไม่ไหวแล้ว คือก็ปล่อยเขาไปทำ เยอะมากเลยเนี่ย ที่กินไม่ทันเนี่ย เนี่ย เยอะมาก ล้มระเนระนาด เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาจัดการถอนเขาออก แต่ตอนนี้ก็ปล่อยเขาโตไปตามธรรมชาติ ดูผลงานของตัวเองไปเรื่อยๆ <laughs> ดูสิทุกคน <laughs> ดูสิ แต่ว่ามันยังมีผักบุ้ง ดูด้วยความปล่อยทิ้ง ด้วยความปล่อยทิ้งนี่ อันนี้ตัวนี้แหลมมากเลย ไอ้วัชพืชเนี่ย ด้วยความที่ปล่อยทิ้งไม่ได้มาถอนหญ้าถอนอะไรเลยเนาะ ผักบุ้งนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้กินแล้ว มันก็แบบว่ามันแกนมากแล้วเนาะ แต่พอมันโตขึ้นมาประมาณนี้ มันก็พอจะเล็มๆเอาไปกินได้อยู่ แปลงนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ คือตัดไปกินแล้วนะคะ แล้วก็เหลือเป็นนี้บางส่วนก็ปล่อยเขาแก่ เดี๋ยวพอเขามีเมล็ดร่วงลงไป เดี๋ยวปีหน้าคงจะขึ้นอีก แต่ว่าเราไม่ได้มาดูแลเขาเลยหลังจากที่เรากินเขาไม่ทันแล้วเราก็ปล่อยเขาเลย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือนางรักทุกคนนางรักที่แม่จ๋าหว่านเมล็ดไว้ตั้งนานแล้วหว่านไว้จนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จนคิดว่าไม่ได้กินแล้วอะมันไม่ค่อยขึ้นเนาะคิดว่าไม่ได้กินแล้ว แล้วก็ลืมเข้าไปเลยนานมากแล้วนะ มันก็ พอเราไม่ได้มาดูไม่ได้มาอะไรมาอีกทีหนึ่งอ้าว ก็แอบโตอยู่แต่คือแกนแค่นี้แหละนี่ดอกออกแล้ว ก็ประมาณคืบไม่ถึงคืบ ครึ่งคืบ เนี่ยเป็นแถว ตอนแรกกะว่าเพาะเมล็ดเขาขึ้นมาเดี๋ยวพอเขานั่นแล้วเราก็จะค่อยๆแยกเขาออก แต่มันไม่โตไงตอนที่เราเพาะเมล็ดน่ะ มันดูท่าจะไม่ได้กินก็เลยปล่อยเขาทิ้ง พอปล่อยเขาทิ้ง มาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ประมาณอย่างนี้ เอาละ ก็ตามนั้น แต่อันเนี้ยผักสลัดเนี่ย แม่จ๋ามาหักยอดมันอย่างนี้ไปกินเรื่อยนะ เออ มันก็ได้อยู่ ได้อยู่ เอาละทุกคน <laughs> เอามาฝากกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว หมดฤดูการปลูกผักแล้วค่ะ ดอกไม้งามๆที่เคยโชว์ให้ดูตอนนั้นก็เป็นแบบนี้ไปหมดแล้ว นี่ดอกลิลลี่ ฮอตต้า ก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว อันนี้พวกดอกเขาอะเนาะ ดอกช่อดอกเขา เอาละ ฤดูกาลแห่งซีซั่นก็กำลังจะเริ่มหมดไป โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย